คุณผู้ชมคะกำลังเกิดคำถามอย่างมากถึงมาตรฐานคุณภาพของสำนักงานที่ต้องไปประเมินคุณภาพของมหาวิทยาลัยและโรงเรียนก็คือสศค่ะสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาคำถามที่ว่านี้กำลังเขย่าคำถา,ถามถึงสังคมไทยอย่างไรในเรื่องของคุณภาพครูและนักเรียนและโรงเรียนด้วยนะคะวันนี้คิดด้วยกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชค่ะ ทำไมสมศนี้ถูกพุ่งเป้าโดยตรงเลยคะอาจารย์ช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมานะครับเกิดข้อถกเถียงในสังคมไทยโดยเฉพาะในวงการการศึกษาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราคุยกันดูว่าควรยุบสมศดีหรือเปล่านะครับค่ะสมศนี้ก่อนอื่นเลยทําหน้าที่อะไรคะทําหน้าที่ประเมินคุณภาพมหาวิทยาลัยและโรงเรียนนะครับซึ่งสมศก็จะส่งผู้ประเมินนะครับเข้าไปยังโรงเรียนและมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับถ้าเอาเฉพาะโรงเรียนซึ่งเราจะคุยกันวันนี้นะครับจะมีโรงเรียน ในสังกัดต่างๆนะครับ35,000โรงเรียนนะครับที่สมศจะต้องประเมินกันทุก5ปีเป็นรอบๆไปนะครับเป็นโรงเรียนของภาครัฐใช่ไหมคะทั้งโรงเรียนรัฐและโรงเรียนเอกชนนะครับทั้งหมดครับก็มีประเด็นปัญหานะครับมีการคุยกันเรื่องการปฏิรูปการศึกษาและหนึ่งในข้อเสนอการปฏิรูปการศึกษาก็คือการยุบสมศนะครับกลายเป็นผู้ประเมินกําลังถูกประเมินเสเองนะครับมีการชงคสชให้ตั้งสภาปฏิรูปแล้วให้ยุบสมศสมศก็บอกว่าออกมาโตนะครับว่า ยุบสมศไม่ใช่ทางออกนะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์ใช้คําว่าจวกอธิการบดีคณะบดีที่เสนอให้ยุบนั้นบอกว่าเสนอให้ยุบเพราะว่ากลัวว่ามหาลัยของตัวเองถูกสมศสประเมินและคะแนนออกมาไม่ดีเลยจิงให้ยุบสมศทิ้งแทนเมื่อสมศมาประเมินโรงเรียนนะครับก็พบว่ามีโรงเรียนรอบแรกประเมินสอบผ่านสอบผ่านก็คือประเมินผ่านนะครับสามสอรรอบ2ประเมินผ่าน82%รอบ3ประเมินผ่าน70%นั่นก็คือจนถึงทุกวันนี้โรงเรียนส่วนใหญ่ ผ่านการประเมินโรงเรียนสอบผ่านแต่มาดูนักเรียนนะครับนักเรียนไทยส่วนใหญ่นะครับสอบโอเน็ตนะครับชั้นม6นั้นปรากฏว่าได้คะแนนเฉลี่ยนะครับต่ำกว่า50%ได้กันอย่างเช่นคณิตศาสตร์ได้กัน1 0กว่าเปอร์เซ็นต์ครับก็แปลว่านักเรียนไทยสอบตกในขณะที่โรงเรียนไทยสอบผ่านแปลกไหมครับดูผลมันแย่งแยงกันนะครับเกิดคําถามว่าสอมาสอประเมินโรงเรียนมาได้อย่างไรโรงเรียนสอบผ่านแต่นักเรียนสอบตกเกณฑ์ในการประเมินของ สอมศนี่คืออะไรคะสอมศก็จะทําดัดชนีชี้วัดนะครับขึ้นมาเป็นเกณฑ์การประเมินนะครับเช่นประเมินดูว,ว่าเด็กนักเรียนนะครับมีจริยธรรมและค่านิยมที่เหมาะสมหรือไม่นะครับมีสุขภาพกายสุขภาพจิตดีหรือไม่ไฝ่ายเรียนรู้หรือไม่นะครับคิดวิเคราะห์เป็นไหมและก็เรียนแล้วมีความรู้มีทักษะตามหลักสูตรหรือเปล่าก็จะมีเกณฑ์ต่างๆจํานวนมากมายนะครับที่ทั้งประเมินเด็กแล้วก็ประเมินโรงเรียนทีนี้ประเด็นปัญหาที่ ทีมการวิจัยของพวกเรานะครับไปศึกษาดูก็คือการประเมินแบบสมสน่าจะมีปัญหาอยู่เยอะพอสมควรการประเมินว่าเด็กมีความรู้มีทักษะตามหลักสูตรหรือไม่ก็คือไปดูคะแนนสอบของเด็กซึ่งส่วนนี้มีปัญหาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าไปประเมินอีกหลายเรื่องนะครับเช่นประเมินว่าเด็กมีจริยธรรมหรือไม่วิธีประเมินก็ดูหลายวิธีนะครับมีตั้งแต่วิธีที่ว่าดูว่าโรงเรียนมีโครงการอบรมจริยธรรมเด็กหรือไม่ถ้ามีและเด็กเข้าก็แปลว่าโรงเรียนนั้นสอบผ่านและการดูส่วนใหญ่ ไม่ใช่การดูพฤติกรรมจริงเป็นการไปดูเอกสารเพราะฉะนั้นโรงเรียนรายงานไปยังไงสมศก็ประเมินตามนั้นนะครับบางกรณีก็อาจจะสุ่มไปดูนักเรียนจริงๆบ้างนะครับเช่นไปยืนหน้าโรงเรียนแล้วดูว่านักเรียนยกมือไหว้ครูหรือไม่ถ้านักเรียนส่วนใหญ่ยกมือไหว้ครูแปลว่านักเรียนมีจริยธรรมก็ประเมินให้โรงเรียนสอบผ่านในด้านนี้เป็นต้นครับ S <S คุณนภัก็จะเห็นว่าการประเมินมันออกแปลกๆอยู่น,น,นะครับหนึ่งไปยึดกับกระดาษที่โรงเรียนยื่นให้นะครับหรือ2พอตัวเองต้องไปประเมินเองนะครับก็ไปดูในเรื่องแปลกๆที่มันดูแล้วการที่เด็กไหว้ครูแปลว่าเด็กเป็นคนดี2เรื่องนี้น่าจะต่างกันพอสมควรคนี่ก็คือเกณฑ์การประเมินของสมศมีปัญหาครับ แต่ที่จริงเรื่องของสอมศออกระบวนการประเมินเนี่ยโรงเรียนแต่และโรงเรียนก็จะต้องยอมรับไปโดยปริยายอย, ю, อย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์ถ้าเกิดโรงเรียนไหนสอบไม่ผ่านนะครับก็จะมีปัญหาตามมามากมายเพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนอยากให้โรงเรียนของตัวเองเป็นโรงเรียนที่สอบผ่านเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการประเมินของสอมศที่มาจากภายนอกนั้นก็ไปครอบงําการประเมินภายในของโรงเรียนโรงเรียนที่อยากจะสอบผ่านจากสมศนะครับก็ต้องทําตามสมศก็เลิกการประเมินภายในไปนะครับ การที่สมสเน้นตรวจโรงเรียนนะครับมากกว่าดูผลการเรียนก็ไปดูกระบวนการเช่นโรงเรียนมีโครงการหรือไม่นะครับเด็กไหวครูหรือไม่แต่ไม่ได้ไปดูผลลั์นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทําให้การประเมินมีปัญหานะครับและปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่สําคัญก็คือการประเมินแบบนี้ใช้เงินเยอะนะครับต้องประเมินโรงเรียน30,000กว่ารโรงเรียนทุก5ปีต้นทุนต่อระบบนะครับปีหนึ่งเกือบเกือบสองพล้านบาทนะครับในแต่ละรอบนะครับและเสียเวลาครูครูแทนที่จะเอาเวลาไปสอนเด็กนะครับครูก็ต้องมา เตรียมเอกสารไปรายงานสมศว่าโรงเรียนดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับกลับเป็นว่าครูต้องห่างจากเด็กห่างจากห้องเรียนมากขึ้นก็จึงเป็นปัญหาและสุดท้ายนะครับก็มีปัญหาเรื่องการตั้งคําถามต่อคุณภาพของผู้ประเมินของสอมศเองว่ารู้เรื่องมีความรู้พอที่จะไปประเมินโรงเรียนได้ดีหรือเปล่านะครับพอจะมีตัวอย่างมาให้ดูไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสมศประเมินโรงเรียนบางโรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ เราไปศึกษาไปนั่งอ่านดูนะครับว่าผลการประเมินโรงเรียนนั้นแต่ละโรงเรียนเป็นอย่างไรซึ่งเราก็เห็นว่ามีหลายโรงเรียนนะครับเช่นนะครับโรงเรียนกอไก่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับประเมินไม่ผ่านนะครับโรงเรียนขอไข่นะครราชสีมาประเมินแล้วดีมากโรงเรียนคอควายที่กระบี่ประเมินก็ไม่ผ่านเหมือนกันแต่มาดูข้อเสนอแนะก็จะออกกว้างๆคล้ายๆก,ก,ก,กันเช่นบอกว่าโรงเรียนควรส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะให้มีกระบวนการคิด มีการวิเคราะห์ที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจําวันอย่างรอบรู้นะครับทันต่อเหตุการณ์มีความสุขคู่กับการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ในเนื้อหาการเรียนรู้<ม>ก็จะเก็บกว้างๆอย่างนี้ครับว่าให้โรงเรียนปรับปรุงให้เป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นผลจากการประเมินโดยการเข้าไปตรวจโรงเรียน2วัน3วันแล้วก็มาเขียนรายงานกันบางครั้งพวกผมซึ่งเป็นคนวิจัยอ่านเรื่องพวกนี้ดูนะครับก็สงสัยว่ามีการตัดแปะก็คือเอาผลการประเมินโรงเรียนหนึ่งไปใส่โรงเรียนหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าเขียนออกมา กว้างเป็นแม่น้ำนะครับแล้วก็ดูคล้ายๆกันไปหมดก็จึงเกิดคําถามว่าประเมินโรงเรียนแบบนี้มีประโยชน์จริงหรือเปล่าแล้วแนวทางข้อเสนอแนะที่ควรจะมีต่อสอมศเนี่ยคืออะไรคะอาจารย์ข้อเสนอของเรานะครับก็คือแทนที่จะประเมินโรงเรียนนะครับโดยใช้สมศเข้าไปตรวจโรงเรียนวิธีการประเมินที่ดีมีอยู่แล้วก็คือใช้การสอบมาตรฐานนะครับเช่นการสอบโอเน็ net. แต่โอเนก็มีปัญหาอยู่แต่ปรับปรุงให้ข้อสอบมาตรฐานดีขึ้นนะครับ ก็จะสามารถประเมินได้ว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนสอนแล้วนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจหรือไม่นะครับที่สําคัญนะครับให้โรงเรียนปรับปรุงคุณภาพนั้นโรงเรียนต้องมีกลไกในการประเมินคุณภาพภายในโรงเรียนเองเพราะฉะนั้นระบบประเมินภายในของโรงเรียนเป็นสิ่งที่สําคัญมากๆนะครับซึ่งสามารถเน้นกระบวนการที่ดีให้ผู้ปกครองให้ชุมชนม,นมีส่วนร่วมได้นะครับแล้วสามารถประเมินหลายเรื่องซึ่งข้อสอบบอกไม่ได้เช่นมาประเมินลักษณะคุณลักษณะ อุปนิสัยของนักเรียนได้นะครับโดยที่ครูมาสังเกตต,ต่างๆอย่างนี้ก็สามารถทําให้ดีได้นะครับถ้าโรงเรียนสา,า snacks, สามารถประเมินตัวเองได้นะครับปัญหาต่างๆก็จะลดลงไปเพราะฉะนั้นให้เน้นการประเมินภายในโดยโรงเรียนเองมากกว่าการประเมินภายนอกโดยสมศส,ส่วนสมศนั้นนะครับควรปรับบทบาทนะครับไปช่วยโรงเรียนพัฒนาการประเมินภายในถ้าโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนไม่มีความรู้พอว่าจะประเมินภายในเพื่อพัฒนาโรงเรียนอย่างไรสมศก็ไปให้คําแนะนํา วิธีแบบนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับถ้าสมศต้องไปประเมินเองก็ควรจะเลือกโรงเรียนที่มีปัญหาจริงๆเข้าไปประเมินและก็อาจจะมีบางเรื่องนะครับเช่นเอาแท็บเล็ตมาใช้สมศอ,อาจจะไปช่วยประเมินได้ว่าใช้แต่ละโรงเรียนแล้วมีประโยชน์ต่อ,อน,นักเรียนให้เรียนรู้ได้มากขึ้นหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เป็นไปได้นะครับ เอาละค่ะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่อาจจะกําลังเกิดคําถามขึ้นนะคะถึงหน้าที่แล้วก็บทบาทของสอมศนะคะซึ่งก็คงจะต้องผ่านการประเมินและดูว่าจะประเมินแล้วผ่านหรือไม่ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ